ฟันเต้บ่ได้ก็นอนละเบ้อพีอ
สบายด พ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีเนาะ
ขนาดว่าสิเมื่อตอนแรกเลยบ่ติ
สบายดีพี่น้องเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดีมื้อนี้เราอ่าสิเฮ็ดกระต่ายเนาะพี่น้อง <laughs> สิต้มกระต่าย
ซื้อมาวะนี่
เอื้อยเลาซื้อมาแต่ตลาด
โอ้
เขาเอามาขาย กระต่ายนี่เป็นกระต่ายที่มันตายแล้วเนาะพี่น้องนั่นเด้อ
ตัวใหญ่เติบเนาะ
กระต่ายหั้นมันมันมันตายแล้ว แบบว่ามันถูกแฮ้วเขาหั้นนะพี่น้องหรือว่าจักอิหยังวะกับดักบ่เขาเอิ้น
เออ ใส่เหี่ยวใส่หรือว่ากับลักเนาะ
อืม อืมเขาใส่กับดักเอาอยู่ป่าเนาะ
ตัวใหญ่อันนี้เนาะ
อืม
บ่คือกระต่ายที่เขาจะเลี้ยงหันตัวน้อยๆกระต่ายนะ
อืม บ่ตัวเราไปหาอยู่แถวนี้แถวป่าบ้านเราก็มีคือกันเนาะปีเนาะ
เออ
แต่ว่ามันแหเนาะเห็นหน่อยเดียวก็อันนี้
ตะกี้เนาะพ่อของเราเป็นคนหาได้ตะกี้ค่ะได้กระต่ายตอนยังหน่อยกินกระต่ายเรื่อยๆเรื่อย
เข้าใกล้มันบ่ได้ ข้อยได้กินประมาณเทื่อหนึ่งสองเทื่อนี่แหละตอนยังน้อย ดกออกแล้วเด้อ
เพื่อสิกินเบิร์ดหน่อยเอ้ย
ๆหรือว่าเขาว่า
จะเคยกินบ่เอ่ยล่ะ
เขาคิดว่ามันสิโรคหยาเกิดวันมาถามว่าเออ
เฮ้ย
มันคือลกง่ายแท้เนาะ
เฮ็ดจังได โห
มันพอสะอุดเบาตุ่มน้ำหอนดูอัก
ไอ้ดีเด้อ
แม่นบ่
เนาะ
เจะเคยดกสบ่
นี่ก็เป็นเอื้อยหล้าเนาะสบายดีเอื้อยหล้า
เผาออกอะแหละ
สบายดี <laughs> มาเบิ่งกระต่าย
บ่เคยเห็นกระต่าย
บ่เคยเห็นเคยได้เนาะ
อีอาย
อ้าดกสำบายอีดิ
ว้าสัตว์โลกสมบาย
ป้าอยากได้ได้จังหาหกโตน
เอาคนมันไหวเตี้ยคนไหวเห็นจะได้ปะเขาว่าเอาคนมันไหว
อืมเขาจะเอาไป
เอาไว้เฮ็ดหยัง
เฮ้อ
โทรศัพท์อีหยัง
ฮับให้แน่
เอามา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 
ฮับให้แน่เอามาพี่ลงไปฮับแม่
เออแถแม่นดกสำบายเกือบว่าไปเฮ็ดจั่งใด
เดี๋ยวเอาไปดอกหนังบอเขาลกจังซี่เดี๋ยวเขาก็ร่นแน่นะค่ะ
บ่คันลวก
เออเขาก็เอา
เขาลงเขา
เขาก็ร่น
ไปร่นไผ
เขาไพ่เอง
เขาก็ร่นไผ่แต่มันก็หอมบัดนี้
เผามันขอบๆเนาะ
อืมแซ่บๆเลยนี่
กระต่ายนี่บ่
อืม
ข้อยเคยกินอยู่ตอนยังหน่อยแต่ว่า
ข้อยเคยกินน้ำผัดตะกี้
จำรสชาติมันบ่ได้มันถึงหลาย
ข้อยเคยกินนำภัตตากีตุงคือกัน
เออ เคยกินน้ำเต้าหันไดซุแล้วไรเราก็มาเออเอิ้น
ได้ได้เรื่อยเรื่อยเนาะ
กูบอกให้
แต่แต่กี้เราไปหากับพ่อข่อยเด้
กูบอกให้ไปปอเอาแล้วก็มาใส่ซิ่งใส่ซิ่งเอา
แล้วไรเราก็มาเอิ้น มันตาย อันนี้จะเข้าผู้ใดเนาะ
มันเอาหัวก็ตายไหมนี่เขาว่ามันถืออันนั้นเออมันหัวก่อนแข็งนี่บางเสานี่ยัง
เออ
เพราะว่าถือมันถือซิ่ง
อ่อนอยู่ เออมันถือซิเขาเขาว่า
ขี่มันหันก็บ่ได้ให้ทิมได้แม่ทะแหมง
บ่ทีมต้มเบิด
ผัวข่อยค่ะ
ขี่ก็บ่ได้ถีบเนาะ
ขี่มันก็บ่ได้ให้ทิม
เลาเฮ็ดเป็นบ่
เราตบเบิดนะคะพ่อบักอุดค่ะ
อูนี่บ้าให้เขาหันแน่
ให้เขาติเฮ็ดซะ
ให้พ่อบักอูดหันแน่มาเฮ็ด
เออให้ผู้ใดเฮ็ดเป็น
อืมอุ่นแหล้ว
เอ้ย สั่งซื้อกระต่ายมากิน
แพงเป็นแพง
เออสองแสน
สองแสนพู้นอืม
มันคือท้องมันอยากเคี้ยวขี้มันบอก
พี่
ฮะ
ไปติแล้วออกมาหอคำหยาดล่ะ
ไป
ไปใส่
บ่
ไปใส่
งั้นเรามาดักตรงเรียนเราผู้
จักหน่อยจักหน่อยลกคนกระต่ายแล้วก่อน
ไผ
โอ้พวกนี้สิไปอันนี้
สิไปหัวผู้
หาในเด้อแป๊บหนึ่ง
หาหยังกินนี่นี่
เอาค่ะ ว่าจะไปอันนั้น
บักเซ
บ่ได้ไปบ่
ไปไปมึงสิไปนำกูบ่
เอาแต่แต่มึงเนาะ
มือลกง่ายเนาะ
ง่ายอันดิคอยคอยคิดว่ามันสิโดน
เขาว่าห้ามถิ่มอิหยัง
ห้ามทิ่มอิหยังนะขี่มัน
คนมัน
เออ
บ่นอน
คนกะคนกะกินได้ได้นี่
เขาเออ
โอ้ คนก็กินได้เว้าได้ว่า
โอ้ย ฮะ
เอาคน
ได้อีก
ก็ได้ได้ทุกอย่าง
ผู้เฒ่าเรากินหอดคนพอปีใหม่ค่ะ
เออเราบ่ได้ถีบอิหยังไหล
แม่นซะ
เออ
เขากินจั่งใดเฮ้ย
เล็บ
เอาไปขัวใส่เขาเขาเบื่อ คือจังหวะเบื่อจะได้ปะให้มันหอม
เล็บลับมันนี่เขา
พู กินขนกระต่าย
คนหนูแต่มันยังกินมาเลยอ้ายเอ้ย
แม่นซะบ่
คือว่าอีพ่อน่ะต้มนี่
ว่าต้มทั้งคน
บ่ เออบ่
หนูหันวะหนูมาหำ
เอ้ยอย่าเว้าหลายอะเหยือง
เอาตัวเบิดขี่มันได้หนูค่ะขี่มันเขาก็จะตก
ไปไปยังมาใหม่ๆอยากขาขาขาต้มเบิดอื้อ
อืม
คอยเจ้าของบ่กิน
เนาะเฮ้ยเออคือ
บ้านน้องก้องผู้แลธรรมศาสตร์ได้พี่น้องสัตว์ป่าแห่งสิได้
หนูเอียงแถวป่าแถวห้วยแถวหยัง
เพราะว่าธรรมศาสตร์ยังได้เด้
อืม
แถวนั้น
บ้านสุดท้ายก็อย่าอย่า
อิหยังอยู่
อืม
แถวบ้านเฮานี่โอ้ย
ข่อยนี่ว่าเอากระสอบมาปูซะนาง
บ่มีแล้ว
คอยคอยไปหาปอ
เอ้ย
เนาะ
อ้อนใส่
อืม
ตอบ
สิ่งอะ
ดีกว่าจะสิใส่ซะ
มาปู
ไล่ไล่ไล่เหาะ
จักซี่ฮะ
อะพี่น้องถ้าตอนมันดกแล้วเนาะ
โอ้
อืม
บ่สิไข่ก็เอาไว้ใส่เด้อ
เนาะพี่น้องหลังจากเราดกขนแล้วก็เอามาเผาแล้วก็มาคั่วเนาะ
บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
มา หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะพี่น้องเราบ่ได้หั่นให้เบิ่งเนาะเพราะว่ามันย้านมันผิดกฎ YouTube เนาะพี่น้อง
มันแดงพี่น้อง
มันแดงเลือดมันแดงเด้พี่น้องนี่คือ่เนื้อ
นี อันนี้กับ
เลือดมันหลายเด้เนาะ
เดือดร้ายพี่น้องแล้วก็ขี้มันตัวนี้
ตัวนี้เป็นพุงมันเนาะ
ต้มเบิด พ่วงเลยแบบว่าบ่ได้ถิ่มอิหยังพอมิดเลยพี่น้อง
อืม
แม่ค้าเขาบอกมาเนาะ
เอาอันนี้ใส่
เลยเฮ็ดตาม
สำหรับไผที่เลี้ยงกระต่ายก็ขออภัยเด้อพี่น้องคลิปนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นอ่าวัฏจักรชีวิตของคนฝั่งลาวเนาะพี่น้องเพิ่นหามามาขายเอาเงินหั้นนะ
อืม
แบบว่าเพิ่นไปใส่แฮ้วใส่หยัง
ก็คือหนูหั้นแหละ
เพิ่นก็ได้มาเพิ่นก็เอามาขายเนาะเราก็เลยลองซื้อมากินพี่น้อง
ว้าว
ก็คือหนูคือหยังนี่แหละแต่ว่า อ่า มันเป็นกระต่ายป่าเนาะพี่น้อง มันบ่แม่นกระต่ายเลี้ยง คันกระต่ายเลี้ยงอันเขาเจ้าบ่กินพี่น้อง
คล้ายๆหนูหั้นแหละพี่น้อง คือหนูนาคืออยู่ฝั่งไทยก็สิมีหนูแบบว่าหนูเป็นตารักหั้นนะหนูเลี้ยงก็มี
อืม
อยู่บ้านเราก็มีหนู มีแต่หนูนากระต่ายก็กระต่ายป่า
ต้มแล้วก็สิก้อยเนาะ
บ่ได้ก้อย
บ่ได้ก้อยต้มอย่างเดียวบ่
อืมอืมต้มอย่างเดียวพอเพราะว่า
อืม
คนบ่หลายปานใดพี่น้อง
อืม
พ่อก็บ่อยู่
นี่พ่อไปงานดอง
พ่อไปเรือนน้องจักสิมาตอนใด
งานแต่งเขาเจ้า
ต้มมันขี้อันบ่
เอ้อ
อ๋อ
กินขี้แล้ว
ไปดีเด้อ
เออ
พอดีได้กินข้าวเพลกับ อ่ากระต่ายพี่น้องต้มกระต่ายเทื่อแรกเลย
ครั้งแรกเดะนี่ข้อยก็
เขาให้เขา
ครั้งแรกของเอื้อย
เป็นครั้งแรก
ให้ต้มมันขี้บ่
แต่ว่าข้อยเคยกินแต่ตอนยังน้อยน้อย
เขาว่าต้มเบิดขี้
ดมเบิ่งนะ
แม่นตั่วมันบ่เน่าบ่
เออแต่ก็แล้ว
มันก็คือขี่ง่วขี่แบ่เจ้าเคยดมอยู่บ่
เออมึงลองมึงลองชวนนะครับลมมึงอะ
อืม
มึงอย่ากินได้หน่อยๆอะ
อืม
โอ้ยมันก็คือ
เพลี้ยหั้นเนาะ
ขี่แบ่หั่นแหละคือเพียหั่นแหละคือแบ่
กินได้นะสุก
คือแบ่เด้อคือแบ่
ๆอ้ายคือขี่แมวเนี่ย
คือว่าเอาขี้มันเนาะ
อะไรเนี่ยเธอลองลงแม่สุกแม่
อืมยามันบ่ได้กินขี้มันดอก
เขาว่าใส่วัตถุ
บ่แม่น ใส่แก้มันแม่นเขาเอาออกบ่จับ
เออ เขาว่าใส่เบิดขี่
ใส่แก้ใส่
ด้วยเนี่ย
สาวจ้อยก็บอกว่าให้ใส่เบิดขี่พ่อเฒ่าให้แม่ของพ่อของปีใหม่ให้กินได้เลยอยู่
หยัง ไปพี่น้อง
แล้วก็จะไปใส่ผักอีเลิศบัดนี้มันกินข้าวมิน
รอมันสุกเนาะ มันสิเป็นจั่งใด
ใช่
ก็เฝ้าแล้วว่าเอาขี่ออเลาะไอ้แดะมันหันก็เอา เอาใส่เด้อไอ้เรา
ขี้ขี้มันหั้นใด
บ่ใส่เบิดบ่แห้ง
ขี่ออเลาะไอ้แหละกันเออ
ขี่เอาเลาะแหละ
ตัวนี้เป็นในไส้มันเนาะ
สั่งแล้ว
เพี้ยมันน้อยน้อยเพี้ยมัน
นี่เด้แล้วก็ว่าคืออันนั้น
เบิ่งสิสิเบิ่ง
คืออันนั้นหันขี่ออเลาะไอ้แดะมันก็มาตองใส่หม้อแล้วว่ะอย่าสิทิ
โอ้แบบเพลี้ยมันหั้นแหละมั้งเนาะ
เอ อแล้วว่า
เบิ่ง
เพลี้ยงัวเพลี้ยควายแบบนั้นหั้นเนาะ
มันก็อย่าสิทิ่มแล้วว่าขี่คนนอนแค่แน่
ที่ สิเบิ่งหา
ซีมไม่ได้น้อยบ้านของน้อยๆซีมนะแม่
โอ้ กินนะ
น้อยแม่บ้านให้มาซีม
แต่เราบ่เคยกินแนวนี้แต่มันสิเยอะแน่
อืม
เป็นตาแซ่บเนาะ
โอ้นี่เด็กขี่ออเลาะไอ้แดะมันสุก
ให้บอกน้อยๆก่อนหนึ่ง
นี่
กี่เอาเหรอไอ้แหละนี่กินได้บ่
นี่ขี่ออเลาะไอ้แดะมันนี่แล้วว่าเอาเอาไว้ใส่ต้มเบิดหันแล้วก็แจ่วมันเดสิเอาอิหยังซั่นใส่
อืม
ไอ้ไอ้บ้านตัก
เนาะพี่น้องตอนนี้ก็
ตักหลบไปยังไฟตัก
ต้มแล้วแหล้วเนาะเราก็บ่ได้ถ่ายตอนวิธีขั้นตอนปรุงอิหยังหลายเนาะ
อ้าวต้องเออไปตัวอีกที
มีแต่ถ่ายตอนอันนี้นิดหน่อยเนาะพี่น้องเด้ต้มกระต่ายเพิ่นก็ใส่ผักอีเลิศเนาะ
แล้วต้องฉีดค่ะกัน
มันจุดใส่สิ
เป็นหยังหัวเอาผ้าตัวใหญ่
ยายเอาไปยัง
เอาสองผ้า
ยายเอาก็ได้
อ๋อสองผ้ามันก็พอแล้ว
เอามาสองผ้า
ยายเอา
มื้อนี้เอิ้นคนมากินหลายเนาะ
ยายมันสิยากบ้างอันน่ะ
แม่แหน่ก็มาเด้อเนาะเพิ่นมาแต่ไสเด้แม่แหน่ข้อยนี่สถาน
มาแต่ไทย
สบายดีพ่อแม่น้องสบายดี
สบายดีแม่แหน่นี่เป็นเสี่ยวของอีแม่เนาะ
สบายดีพี่น้อง เป็นยังไง คนบ่เคยเข้ากล้องเขา มันก็จะอายเลยเนาะ
สบายดีสบายดีแต่บ่มีเงินใช้แล้วว่ะ
สบายดีเด้อ
ต้มกระต่ายให้สู่ช้างอันนี้ มาดุดนากิน
ซูเปอร์
เออซุปเปอร์ <laughs> ซุปเปอร์โหลด
แซ่บแซ่บ
ข่อยบ่ทันได้
จะซีบหรอบ่
ยัง
อยากรู้บ่ว่ามันแซ่บขนาดใด
ตักเนาะ
อืมตักแบบแล้ว
ข้อยเคยกินตั้งแต่ข้อยยังน้อยแต่ว่าจำรสชาติมันบ่ได้มันเฮิงหลาย
พอแล้ว พอแล้วได้บางๆ
ยายไปยายไปเราคนเราก็หลายแล้วมื้อนี้
สวยก็
ใส่น้องก้องว่าสิเมือบ่ได้เมือบ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ประมาณตอนแรกเนาะฮะ
เออย้ายมาอยู่พี้เลยซะ <laughs> มาดำนาช่วยเรา
โอ้ย
อินดี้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 มันเห็นเจ้าแล้วพอเกิงเอ้ยมันเลยอันนี้
เดี๋ยวบ่เห็นมามันนอนซื่อๆกันฮะเขาอยากจะย่างบ่ได้อยู่
เอาใส่ผ้าผ้าเอามันกระเบิดนะลูกมันใส่ผ้าเอามันจัง
ใส่ผ้าเอาเนาะ
ไอ้อีพอนี่ได้
บวงเฮาจังบ้างง่าย
เพราะโอ้บัวใหม่ง่ายจ้ะ
นั่นพี่น้องซุปเปอร์รถเพิ่นมาเฮ็ดอันนี้ให้
เออ ใส่ผ้าเอา มาผ้าละสองถ้วยแก้วถ้วยหนึ่งมันก็
นี่จะได้เมียอย่างนี้เนาะ
ต้มกระต่าย
เอาดู
ไปเอาถั่วผ้าใหญ่
คันเอาขายหน้าแล้วแต่งก่อน
ข่อยเห็นว่าเมียกับบุมี่
มันก็เบิด
เออบ่ได้ซอย
แล้วพอมาทำมาบ่
ตักออกตักออกรถนะไม่ให้อีพอ
เอาวัด
ฮะ
พอมาทำมาบ่
บ่
หน้าเฮ็ดพิษแต่กูว่าเฮ็ด
ลงได้นี่ลงซอยตัวนี้
หน้าเฮ็ดสามแถวปันกันบ่เทื่อบ่แม่นปากันพอมึงแถวหนึ่งแม่มึงแถวหนึ่งมึงแถวหนึ่งเอ้ย
มา แตกว่าเขา
เอาเอาว่างมองกลาง
น้องแป้งกัน
โอ้ย เขาบ่ได้เอามูลพ่อมูลแม่เด้อเขาไปหาเอาเองเด้อเด้อ
สวยงาม
นี่มุ่นไผเห็นแม่กูถามเนี่ย
เออเอาสากมา
มูลอีแม่
แม่กับแม่ว่าน้ำไผใส่ว่าน้ำแม่แม่
เอาสากใส่ยา
ก๊อกเอา
หา
แม่แม่
กระตาก
เว้าข้อยนี่แหล้วข้อยบ่เอามูลพ่อมูลแม่
เอากระดาษก็ได้
กูเว่าบ่เว้ามึงกูเว้าเรื่องอันนี้
โอ้เจ้ากันซะ
เออ
ก็ได้ทั้งสองเอาบ่วงมาแน่
เจ้ากันซะ
ชินบ่พี่
ใช่เลยแม่เถาค่ะ
ตรงท่านในชินค่ะ
พอเกิง
ตัวนี้ป้าเห็นพ่อไหม
ก็พอมึงเหรอน้อยๆก็พอมึง
มันชินเนาะ
อีพ่อเลาไปดองย้านเมาอีแหละ เมาอยู่ดองพู้นแหละ
ไม่กูก็มีกูเอามาอยู่สองอัน
ไปดอง
เอาแหม
บาท
เขาแม่เขา
ดองหน้าต่าง
ตาหมดแดงมึงจักว่าน้ำตาหมดแดง
เอ๊ะปีว่า
เอาเหล้าขาวเหล้าขาวมาให้เลาเอาเหล้าอันนั้นเป็นหยังมาให้เลา
เอาเบียร์เป็นยังวะครับ
เราอยู่ใช้เบิดแล้ว
เบียร์
ดอนน้ำเมือน่ะกินเบิดล่ะ
เออ
ซุปเอาเบียร์เป็นยัง
เอามันที่เงิน
แล้วเอาเบียร์มาไปดู
เอาเอาเงินมา
ตั้งมึงสำรองก่อนนะ
อ้าวบ่แล้วเนาะเขาบ่ได้กินเนาะ
ว้าย
จะได้ไปเอาเบียร์มาให้พ่อ
น่าให้บอกแต่มึงสั่งมึงจบหลวดมึงยาอยู่ซื่อๆมึงอยู่ซื่อๆ
น้อยไปเอาเบียร์มาให้พ่อเกิงเนี่ยไปครึ่งขวดเด้อ
อ๋อขวดเครื่อง
ขวดครึ่ง
เออขวดเครื่อง
เอ้ยเออจ่อย
มาตีอาจารย์
มาตีสุกมึงกิน
ตบ
กินบ่
จะมากินกระต่ายเหรอ
เอาเอาคอยเบิ่งก่อน
เอ้ยกูไปถ่ายตามมึงนะ
ฮะ
กูไปถ่ายตามมึง
จะมาถ่ายบ่เดี๋ยวเจ้าถ่ายบ่ได้ดอก
ตัดต่อให้เนาะ
กล้องเนี้ยมาทางนี้พี่
มาเด้อพ่อพี่น้องกิน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยต้มกระต่ายซุ่มกัน
ต้มกระต่ายมาเด้อ
เอิ้นอ่าญาติพี่น้องมากินนำกันเนาะพี่น้องหลายคน ของแซ่บของหายาก
เราหนาวด้วยมาเราหนาวบ้าน
ฮัลโหลเออ
จับเนาะ
เข้าไปแล้วไปเมื่อคืนนี่
เดี๋ยวจะได้บ่แซ่บอยู่บ่
อ๋อลุงจะใช้นี่ครับ
โอ้โหมันละเอาเกลือมาใส่
นี่ก็เราค้าวแล้วว่ะดีเบียร์กูเบิดเดี๋ยวเมื่อคืน
แซ่บบ่ก้อง
นักมาท่านคนกระป๋องนะ
แซ่บแซ่บพ่อพี่น้องเด้อเด้อ
ต้มกระต่าย
มันบ่แสบปานไหนเนาะ
ต้องใส่ปลาคามบ่แบบว่า
มึงเขาบอกขายมาอยู่บักเซ่เบียร์
บ่คืออิหยังแบบว่า
ใส่ปลาคามอยู่บ่
ใส่
แซ่บอยู่บ่แม่นสะเพาแซ่บบ่
อ๋อมาเถอะมาเถอะ
แซ่บมาเด้อมาเด้อ
จะมากินลูกโป่งอยู่มาเลย
มา
จัดอืม
นี่แม่นสะเพราเนาะพี่น้องอันนี้แม่ทะอันนี้แม่ทะเลียน
เอาไอ้มีมาทำเด้อ
มามากินข้าว
บ้า
เอิ้นผู้บ่าวต่างประเทศกินข้าวนำแหน่
มาเริ่มผู้บ่าวต่างประเทศนี่เขาเขา
ใช่
เธอสาว เธอสวย
โอ้
แล้วคืนนะคะ
ผู้บ่าวเพิ่นเบิ่งอยู่เฮ็ดจั่งใดซั้นเนาะ
เอาเอาเอาไป
ก็เขินได้จั่งใด
ไปดิไปฉี่ใส่ขนมนี่ถึงเนาะ
เห็นแล้วเหรอ
ฮัลโหล
ชอบปะ
อยู่บ้านนี่กินต้มกับใต้เด้อนี่
อืมยังใครแน่เฮ้ยอันนี้บ้านไหนบ้านดี
มาเด้อเฮ้ยโทรมาหลับเนาะมาเนาะ
ยังไปซื้อเบียร์บ่ได้ซ้ำ
ว่านอนไปสิ
บ่มีบ่น้อย
บ่แม่แล้วหานปิดคันบ่ผมคันบ่ไปบันตา
ไอ้พวกมันหยัง
เอาเอากินก่อนโลดเด้อ
ไอ้เพื่อนมันหยัง
ค่อยบ่ปานใดแซ่บอยู่บ่วะ
เนี่ย
เอานี่กินต้มกับใต้นี่เอามาดูบ่เฮ้ยอย่าแล้วสิ
เอาออกเลยเกลือ
หำน่านี่เดี๋ยวบัดใกล้สมัครเมื่อไหร่โทรบอกเด้อไอ้บ่ได้ไปหาเด้อบ่จักเทื่อ เอาท้าจะเอาเมียท้าจะเอาเมีย
คนบ้านใดเมียบ่ท่า
ว่าปี
ฉันสิได้
โอ้ไปเฮ็ดเวียกอยู่หั้นได้เมียอยู่หั้นเนาะ
พ่อแม่ได้ก็สิได้เงินนะบาดนี้เมียอันลูกเปียนที่กัน
นี่บ่ล่ะ นี่มาให้บ่เออ
เดี๋ยวนี้เอาเมีย
คือว่าโอ้ไปหาเอาแม่เด้อ
เดี๋ยวเรื่องมากิน
บ่มันหยาบนะ
เขาส่งมาหาเดี๋ยวสิว่าเด้อส่งมาหาเขา
มันตกให้มันเปื่อย
ได้สิจ้าคือเนาะ
เขาว่าตัวอยู่เซ่
จะยังตกให้มันเปื่อยจะหูจัก
เปื่อยมันก็บ่แซ่บเนาะ
บอก
ปุก
ว่า
แต่อีนางมันตก
นายความว่ามันขึ้นนี่
แต่กี้เขาต้มคือจั่งน้ำใสใส
เปื่อย
เขาส่งขึ้นนี้
อืมเปื่อยโพะ
พ่อเฒ่ากี้ตุงเลาต้ม
ไม่ได้เหมือนกันนะ
เออทำเป็นได้กิน
หยำปุด
เคยกินแต่ว่า
กินน้ำเน่าอะไร
อืม
เขามาส่งเสียคนละแสนเศร้าอย่าได้กูคนหาเลยกูมีเงินให้หรอกว่ะ
เออควรดี